ผมก็ก็ก็จะเชิญเขาเรียกว่า คนในครอบครัวทั้งพ่อแม่พี่น้องแล้วก็คู่หมั้นของผมมา
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
请入座，请入座，我们即将开始了，谢谢大家。
คณะผู้บริหารแขกท่านผู้มีเกียรติท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่บรรยากาศแห่งความสุขค่ะกับอาณาจักรแห่งความสุขริมแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้แลนด์มาร์คที่ยิ่งใหญ่และเป็นหมุดหมายปลายทางของคนทั่วโลกใจกลางกรุงเทพมหานครกับไอคอนสยามค่ะท่านอยู่กับดิฉันปริญญรัตน์รัตนพัฒนิยมนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะนี่คือแปดสิงหะมงคลเถลิงตรุษและเชิดมังกรเก้าไม้ต้อนรับปีมะเสงอย่างยิ่งใหญ่ค่ะเชิญขึ้นสู่ด้านบนเวทีเลยนะคะ คุณมิวศุภศิษฏ์จงชีวีวัฒน์ค่ะศิลปินที่มากความสามารถแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนจริงหรือเปล่าคะ เรียนเชิญสู่ด้านบนเวทีแห่งนี้ค่ะใช่ไหมคะแต่นิยามคำว่าครอบครัวของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ นิยามคำว่าครอบครัวของคนคนนี้นะคะเขา คนก็เปลี่ยนไปตั้งแต่ตั้งแต่ปลายปีกลางปีที่แล้วใช่ไหมคะ เออไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะคะคุณมิวคะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผม
มิลเลียนอยู่ไหนคะขอเสียงนิดหนึ่งต้อนรับนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ข่าวมาว่าคำว่าครอบครัวของคุณเปลี่ยนไปแล้วเหรอคะ
ครับ ก็มีจำนวนสมาชิกมากขึ้นครับผม
อืมเหรอคะ ดังนั้นปีนี้ตรุษจีนนี้คุณตั้งใจว่าจะเฉลิมฉลองความเป็นครอบครัวนี้ที่ไหนอย่างไรกันบ้างคะ
โอ้โห จากที่คุณสุพจน์กับอาจารย์คทาเล่ามาให้ฟังขนาดนี้ ต้องมาไอคอนสยามแน่นอนครับผม
นะแน่นอนจะต้องที่นี่แหละ
กิจกรรมแน่นๆมากๆคือผมรู้สึกว่าการที่เราจะเริ่มต้นปีด้วยความเป็นสิริมงคลเนี่ยเราต้องมา
อืม
ไหว้ เมื่อกี้อาจารย์บอกว่า เทพเจ้าไทยสวยเอี๊ยะมาหมดเลยทั้ง
หกสิบองค์อืม
หกสิบ องค์ มาครบทุกปีไม่ว่าคุณจะเกิดปีไหนมาที่นี่ครบจบในที่เดียวผมต้องมาสักการะที่นี่แน่นอนครับผมก็ก็ก็จะเชิญเขาเรียกว่า
มาสักการะ
คนในครอบครัวทั้งพ่อแม่พี่น้องแล้วก็คู่หมั้นของผมมา ที่ไอคอนสยาม
โอ๊ยแค่ฟังก็เขินแล้วอะใครเห็นด้วยบ้างคะ ยิ่งฟังยิ่งเขินค่ะมากันครบเลยนะ
มากันครบเลยแน่นอนครับผมเพิ่มความเป็นสิริมงคลทั้งหน้าที่การงานและก็ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ อืม
ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้น
<laughs>
นอกจากมาที่นี่มาไหว้สักการะเทพเจ้าคุณยังตั้งใจได้ข่าวว่าคุณเป็นสายกินเหมือนกันใช่ไหมคะ
โอ้แน่นอนคือไม่ว่าจะไปเที่ยวไหนเนี่ยผมสายกินอยู่แล้วจะชอบไปลองอาหารที่อร่อยๆครับผมแล้วก็ใหม่ๆเด็ดๆซึ่งคุณสุพจน์รวบรวมมาให้ที่นี่เรียบร้อยแล้วต้องขอบพระคุณมากๆผมมาสักการะที่นี่ปุ๊บได้ทานของอร่อยๆด้วยก็จะมาแน่นอนครับผม
โอ้ขอเสียงปรบมือดังๆให้มิลเลียนของเราหน่อยได้ไหมคะแล้วก็แน่นอนนะคะให้คุณมิวศุภศิษฏ์ที่ให้เกียรติกับเราในวันนี้นะคะที่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมต้องขอบคุณ Organize มากๆนะครับที่ให้ผมนั่งติดกับอาจารย์คทาเพราะว่าผมได้รับการแนะนำมาเยอะมากๆเลยว่าต้องทำอะไรบ้างในปีนี้
นี่เพราะฉะนั้นใครอยากทราบว่าปีใหม่จะไหว้อย่างไรจะต้องขั้นตอนยังไงบ้างตรุษจีนนะมาที่ไอคอนสยามได้รับคำแนะนำแบบนี้แน่นอนนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
แน่นอนครับผม
ทุกท่านคะเดี๋ยวอยู่กับเราต่อก่อนนะคะเพราะว่าเวลาต่อจากนี้ไปเนี่ยสำคัญมากๆนอกจากมาสักการะเทพเจ้าต่างๆแล้วด้านหน้าหน่อยนะคะสักประมาณสามก้าวนะคะ ลำดับต่อจากนี้ไปขออนุญาตในการเรียนเชิญสู่ด้านบนเวทีแห่งนี้นะคะกวางโจวค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้ดังที่สุดเลยนะคะ ขออนุญาตในการเรียนเชิญคุณจุธาการเตชะวันเวคีนตรุษจีนที่ไอคอนสยามค่ะ Ladies and gentlemen, this is a really grateful opportunity. ปีงูปีมะเสง ปีแห่งความมงคลยั่งยืนแข็งแรงเติบโต วิดีโอค่ะ นี่คือความสวยงามนะคะอีกสักครู่เดียวเท่านั้นเราจะกราบเรียนเชิญทุกท่านให้ไปพร้อมเพรียงกันนะคะที่บริเวณด้านซ้ายของท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะเราจะมี พื้นที่และพิธีสำคัญค่ะ
หนึ่งสองสาม น้องนิวกล้องพี่นะ น้องนิวครับ ข้างบนสิครับ น้องนิวกล้องที่พี่นะหนึ่งสองสามครับ พี่มิวพี่มิวข้างบน พี่มิว น้องมิวครับข้างบนนู้นครับข้างบนครับ อาได้ยังน้องมองแล้ว